คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมิน9มาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางเลขของพ่อเซียนสุโขทัยเด้อครับผมครับพี่น้อง FC ก็จับตาเลขบนของพ่อให้ดีเด้อครับพี่น้องเนาะครับผมก็เข้ามาต่อเนื่องครับผมโดยเฉพาะเลขเด่นบนต้องมาครับพี่น้องแอดมิน9มาเชียร์ก็ได้จดสถิติพ่อไว้ประมาณ 3-4 งวดเด้อครับผม งวดว่างหันกะเข่าเนาะพี่น้องเนาะพอให้เด่นบนต้องมา 978 ครับผม มาทั้ง 7 มาทั้ง 8 ครับพี่น้องครับสำหรับเลขที่เป็นสูตรพองวดว่างหันกะเข่าตัวประกบเนาะพี่น้องเนาะ7กับ 0 มานำกันพอกะกันไว้ให้กะมี 7007 ครับผม 2 ตัวบนครับผมกะเข่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพอเซียนสุโขทัยให้พี่น้อง FC จับตาให้ดีเด้อครับผมครับแนวทางของพอนี่ สำหรับเลขบนต้องมาที่เป็นสูตรที่พอได้มานี่ครับ ถือว่าแม่นครับผมงวดนี้เดี๋ยวไปตามต่อกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC ครับผมจนได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขของพอเซียนสุโขทัยครับผมครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องแอดมิน9มาเชียร์ก็ขอให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ9มาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับไปรับชมเลขของพองวดวันที่1กรกฎาคมกันเลยครับผม พ่อครับ
ครับ ครับ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพอเซียนสุโขทัยเด้อครับผม
ครับ
ครับพ่อ ลูกก็โอ้สุดยอดเนาะพ่อเนาะเลขของพ่อก็คือ เลขเด่นบนต้องมานี่ก็คักครับพ่อ งวด
ครับ
ตั้งแต่พ่อให้ลูกมาตั้งแต่ งวด ไหนพ่อ2 3 4ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
2 3 4แล้วก็มางวดล่าสุดเมื่อกี้นี้ก็เข้าครับผม แล้วก็
ครับ
งวดเมื่อกี้นี้ให้978เนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม เข้ามาต่อเนื่องเด้อครับผมสำหรับ เลขเด่นบนของพ่อครับผม
ครับก่อนอื่น
978
ครับก่อนอื่นก็ต้องดีใจกับ FC ของก้าวมาเชียร์และ นำเชียร์ด้วย
ครับพ่อ
ที่ รวยๆเฮงๆกัน
<laughs> ได้พอได้
ได้ปลด
ใช้หนี้อะพ่อเนาะครับผม ยัง
ได้ปลดล็อกกันได้ปลดล็อกกันสักที
ได้ปลดล็อกกันสักทีใช่พ่อ4 งวดติดแล้ว
ครับครับ
ครับ
แล้วก็จะมาเป็นแนวทางให้กับ
เลข
FC ดูเอาไปพิจารณาดูนะว่า
ครับพ่อ
เนี่ยว่ายังไงเพราะว่า การคำนวณมันก็ ถ้ามันเข้าก็เข้าอ่ะเนาะถ้ามันผิดก็คือผิดเลย
ครับผม ครับ ตัวประกบที่พ่อให้มาก็กอดคอกันเลยนะพ่อเนาะ7 กับ 0ครับผม
ครับ
ครับ
คือ ก่อนจะบอกตัวเลขนี่จะบอกก่อนเลยว่า พิจารณาดูดีๆแล้วกันวันนี้เพราะว่ามันแปลกๆมาก
ครับ ครับผม
ครับครับ
ครับก็ลองดูเด้อพี่น้องเนาะพ่อกะบอกอยู่ว่ากับแปลกๆอยู่ครับผมแต่ว่าก็ขอให้ ไอ้มาเนาะพ่อเนาะมา ให้โดนเนาะพ่องวดนี้ขอให้ปังคือเก่าครับผม
ครับ
กับลูกกับมาตามต่องวดวันที่1
ครับผม
กรกฎาคมเด้อครับพ่อกับพ่อเซียนสุโขทัยครับพี่น้องเนาะครับ
ครับก็
ครับผม
ให้วิ่ง7
เดี๋ยวนะครับพ่อ
ครับ
เด่นบน
ครับวิ่ง7รอง6
วิ่ง7รอง6ครับผม
ครับแต่ตัวประกบ8 9
ตัวประกบ8 9
ครับ แล้วก็ จับคู่ให้2หางแล้วก็กัน2หาง
ครับผม
ครับ
งวดเมื่อกี้พ่อกันเข้าแล้วครับผม7007งวดนี้2ตัวบนครับพ่อ
ครับ 2ตัวบน78
78
79
79
ก็6 6 8
68
6 9
69ครับผม
ครับ
ตัวกัน
ตัวกัน67
67ครับผมกอดคอกัน
แล้วก็89
89ครับผม
ครับ ถ้ามันมาตามสูตรเหมือนสูตรที่แล้ว
ครับผม
มาที่แล้วก็ จะคือจะมาตามนั้นวันนี้ได้ สามตัวไว้2ชุดเหมือนเดิม
ครับผม3ตัว2ชุดนะครับผม
ครับ6 7 9
679
ครับ และอีกตัวหนึ่งก็7 7 9
779ครับผม พ่อกะให้น้ำหนักที่79นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม ขีดเส้นใต้ป่ะพ่อ79นี่
ก็ ใช่ครับใช่
ครับผม79 2ตัว
79
ครับ
ก็ คุณ เลขเด่นบนที่ต้องมา
เลขเด่นบนต้องมาเนี่ยแหละครับพี่น้อง สุดยอดเลยตามที่แอดมินกองบัญเชียร์ ทำสถิติไว้ครับผม
คือก็จะให้พิจารณาดูว่า มันมาแบบนี้นะ
ครับผม
8
8
6
6
7
7อ๋อ ไม่น่าพ่อบอกว่า
เห็นปะ ใช่ไหมมันมาแปลกๆ
<laughs> มันก็เป็นชนกับเลขเด่นพ่อทั้ง3ตัวเลย
ใช่ครับ
ครับผม
ไปทั้ง3ตัวแล้วก็ไปส่วนตัวประกบอีก
ใช่ครับผมชนตัวประกบ3ตัวเลย
ครับ
อ๋อ
ก็บอกให้ FC พิจารณาดูเพราะว่างวดนี้ ในส่วนตัวเองนะคิดว่ามันน่าจะมาเบิ้ลหรือหามนี่แหละ
โอ้ครับผม ถ้าเป็นลักษณะนี้ครับผม
เพราะว่านะ ครับแล้วก็จะเป็นเลขที่น้องกันด้วย ที่มานะ
อืม งวดเมื่อกี้พ่อให้ครับผม978ก็
แต่แล้วแต่
เข้าทั้ง7ทั้ง8ด้วยครับพี่น้อง ศูนย์อยู่ตรงกลางซื้อครับผม
ครับ ใช่ครับ
งวดนี้867ต้องมีให้เห็นในบนนะครับผม ครับ
ใช่ครับ
จะกี่ตัวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม <laughs> ครับพ่อ
ใช่ครับ มันก็ที่พ่อไล่ดูตามสถิติที่พ่อจากที่ผ่านมาเนี่ยมัน ก็ ที่คิดได้ทั้งหมดมัน
ครับ
งวดนี้มันแปลกอยู่อย่างนึงนะอีกอย่างหนึ่งที่พ่อต้องบอกอีกอย่างนึงก็คือ
ครับผม
มันเป็น ในงวดที่พ่อคิดเฉพาะที่พ่อคิดนะ
ครับผม
70 งวดพอดี
70งวด
พอดี งวดนี้นะเป็นงวดที่70พอดี
สูตรนี้เหรอครับผม
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านั้นแหละพ่อหาหนังสือไม่ได้ไงพ่อหาหนังสือที่จะมาคิดแต่มันหาไม่ได้
โอ้ ครับ
ก็เก่าๆตรงนั้นทิ้งไปหมดแล้ว แต่ที่หาเฉพาะที่หาได้คืองวดที่70แค่นั้น
อ๋อครับผม
ครับ งวดนี้งวดที่70พอดี
แล้วเด่นบนต้องมานี่ประมาณเท่าไหร่แล้วพ่อ
เป็นบนต้องมาเนี่ย
ครับผม
ก็70 งวดทั้งหมดเลยไม่เคยหลุดสักงวดเดียว
อ๋อ อ๋อที่พ่อไล่ดูก็คือหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมครับผมเด่นบนต้องมา
ใช่ครับ
8 6 7
เด่นบนต้องมาเนี่ยแหละคือพ่อไล่ดูแล้วประมาณ70
อ๋อ
งวด
ครับผม
ครับ
70 งวดไม่หลุด
แต่เราต้องจับให้ถูกนะต้องจับให้ถูกเท่านั้นแหละว่าถ้าเราจะจับตัวไหนออกมา
ครับผม
ใช่
โอ้สุดยอดเลยพ่อ
เพราะมันมี ใช่แต่ว่า อ่ะก่อนให้ FC พิจารณาดูแล้วกันเพราะว่า มันเลขมันแปลกมากวันนี้มันแปลกมาก
ครับ
มันแปลกมาก เพราะว่า
ครับขอให้มาเด้อครับผม
ก็
เดี๋ยวยังไงอาจจะมีสรุปอีกทีหนึ่งนะพ่อเนาะให้พ่อมา
ก็
เน้นให้ลูกอีกทีหนึ่งก็ได้ครับผมเป็นใกล้ๆวันเลขออก เผื่อพ่อจะวิเคราะห์อีกทีครับผมแต่ว่านี่ก็คือ
ได้เดี๋ยวพ่อโทรไปแล้วกัน
เป็นชุดเต็มชุดรวมครับผม
ครับ
ครับ
ครับผมขอให้ FC พิจารณาดูแล้วก็ไปลอง คิดดูว่ามันจะมากันไหมใครมีสูตรดับสูตรเดิมดีๆก็ แล้วแต่ FC แล้วกันแต่
ครับผม
ผมก็คิดได้อย่างนี้ตามสูตรคือเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าไม่มาก็คือไม่มา <laughs> ครับ
ครับผมใช่ครับผมมันเป็นแนวทางก็คิดตามสูตรนะพ่อเนาะครับผม
ครับผม
แต่ว่าสูตรก็ถือว่าเดินดีครับผม
ครับ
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 ลูกก็จะรบกวนพ่อเซียนสุโขทัยเท่านี้เด้อครับผม ครับ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อ
ครับ
ที่ให้แนวทางเป็นสะพานบุญกับพี่น้อง FC ครับผม ครับพ่อ
ครับ
ครับก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับพ่อครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม พอกะ เงียบๆมากนะพี่น้องเนาะว่าเลขงวดนี้ก็แปลกๆอยู่ครับผมเพราะว่าเลขเด่นของพอ7กับ6แล้วก็ตัวประกบ8ไปชนกับเลขเด่นบนต้องมาที่ เพิ่นได้สูตรมาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เข้ามาตลอดครับผมโดยเฉพาะเด่นบนต้องมาครับงวดนี้ก็คือ8 6 7ครับผม ต้องมีให้เห็นในบนครับพี่น้องเนาะแอดมินก็มาเชียร์พิสูจน์คักแล้วครับผมว่า สูตรนี้เนี่ยแม่นนี่เลยครับพี่น้องเนาะต้องมีให้เห็นในบนครับผมงวดว่างหัน เข้า7กับ8ครับผมเก้าพร้อมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเก้าลงล่างครับผมบ่นับก็7กับ8ก็อยู่บนครับผม งวดนี้ก็6 7 8อีกครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งได้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่งแอดมินก็มาเชียร์นำเสนอมาให้พี่น้อง FC ก็เป็นแนวทางเด้อครับผมในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมสำหรับคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม งวดวันที่1กรกฎาคม65สุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ